สวัสดีครับพบกับ Ajarn Josh จุดประกายความคิดวันนี้เรื่อง ทำสามอย่างนี้ การให้และรับจะง่ายขึ้น มีอะไรบ้างไปดูกันครับข้อที่หนึ่งรักการแบ่งปันสองเคล็ดลับสุขสันต์คุณต้องมีครับสาม หมั่นให้และรับอยู่เสมอมาดูเป็นข้อๆนะครับข้อที่หนึ่งรักการแบ่งปันมันเป็นนิสัยอย่างหนึ่งที่จำเป็นนะครับในการดำรงชีวิตเราอาจจะต้องใช้พรสวรรค์ของเรา ซึ่งมันมีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วดึงมันออกมาครับเรามีคุณสมบัติดีๆเยอะเลยนะครับหรืออาจจะเป็นกระตุ้นความเป็นผู้นำของเราการเป็นผู้นำในการให้การเป็นผู้นำในการที่จะยอมรับเป็นสิ่งจำเป็นมากครับเป็นคุณสมบัติของผู้นำแต่การที่จะได้อย่างนั้นมา เราต้องฝึกฝนครับ หรืออาจจะเป็นการทำตามใจที่สั่งมา หรือเรียกง่ายๆว่าทำตามเสียงเรียกนั่นเองในใจบอกให้ทำอะไรแล้วก็ทำอย่างนั้นอย่าไปกักอย่าไปเกรงนะครับ ปล่อยมันออกมาครับเมื่อถึงเวลาที่เราควรจะให้เราก็ให้เมื่อถึงเวลาเราควรจะรับ เราก็ควรจะรับ เพราะการให้และการรับ มันเป็นสิ่งสมดุลในชีวิตของเราถ้าเราให้แล้วเราก็ไม่เคยรับมันก็คงจะเป็นอะไรเรื่องแปลกหรืออีกทางหนึ่งเราเป็นผู้รับอย่างเดียวโดยไม่รู้จักการให้หรือไม่เคยให้ใครเลยก็เป็นเรื่องแปลกจึงอยากกล่าวเสริมว่าการให้ก็นับว่าเป็นการยากแต่การรับสำหรับบางคนก็ยากยิ่งกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความหยิ่งก็ได้อาจจะเป็นเพราะว่าการไม่ยอมก้มหัวให้ใครก็ได้ ลองไปคิดดูนะครับ ข้อที่สองคุณต้องมีเคล็ดลับสุขสันต์ไว้บ้างนะครับ การมีเคล็ดลับสุขสันต์นั้นมันได้มาจากอะไรบ้างครับอาจจะได้มาจากการเรียนรู้ด้วยคติพจน์ประจำใจก็ได้อาจจะได้มาจากการศึกษา จากตำราหรือการอ่านก็ได้ หรืออาจจะได้มาจากประสบการณ์ตรงซึ่งมันเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่า เราต้องมีการให้และมีการรับ อยู่ตลอดเวลา หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแต่รู้ว่า มันจะต้องเป็นผลดีสำหรับเราแน่นอน จากการกระทำ สองสิ่งนี้มีคำกล่าวว่าดังนั้นจึงตั้งอยู่สามสิ่งคือความเชื่อความหวังและความรักแต่ความรักนั้นสำคัญที่สุดจึงอยากขอกล่าวเสริมไว้อย่างนี้นะครับว่าการสอน ให้เรามีความหวังนั้นก็ดีมาก การสอนให้มีศรัทธานั้นก็ดีกว่า และการสอนให้มีความรักนั้น เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับ มาถึงข้อที่สาม มันให้และรับอยู่เสมอ บางครั้งนะครับการให้และรับนั้นมันอาจจะเกิดมาจากการที่มีใครบางคนขอเรา เอาขอหน่อยสิให้หน่อยสิแล้วเราก็เชื่อตามคำแนะนำนั้นมันก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ดีและก็ง่ายแต่ว่าการที่เราจะนำเอาคำแนะนำนี้นำมาใช้ต้องใช้ให้บ่อยการใช้บ่อยๆเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะการใช้บ่อยๆนั้นใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆมันเหมือนกับการที่เราทำจนติดเป็นนิสัย แต่มันเป็นนิสัยที่ดีอันนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่นะครับ จึงขอเสริมไว้ว่า ทักษะทั้งหมดนี้นะครับเป็นทักษะที่จำเป็นที่สุดในชีวิตของเรา ในการที่เราจะมีความสุขหรือไม่ อยู่ที่ตรงนี้ครับดังนั้น จงทำทุกสิ่งด้วยความรักและผลออกมา ก็จะดีที่สุดเลย ผมเคยได้ยินนะครับว่าเหตุของการให้ เกิดจากการที่เราเคยได้รับสิ่งนั้นก่อน เราเคยเป็นผู้รับมาก่อน เราจึง เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้อันนี้น่าคิดนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอฝากไว้ว่าจุดความคิดจุดไฟจุดโลกสวัสดีครับ